ถึงเพื่อนๆทุกคนเป็นเพื่อนโจอี้ตอนนี้นะคะ นี่โจอี้เองค่ะ ช่วยมาดูว่าอี Sowvanee Namvongsar อีเฮียเนี่ยค่ะ คือมันเป็นใครคะอยากจะรู้จริงๆ มันไปโพสต์ ใน Facebook บอสนะคะเป็นเพื่อนของฉันเอง อยากรู้ว่ามันไปโพสต์หาหอกพ่อแม่จะตายเหรอคะ ถ้าไปโพสต์นั่นโพสต์นี่ไป MV เป็นแฟนกันไหมจะเป็นกับพ่อมึงเหรอคะ แล้วเพลงก็อมไปอมควยพ่อมึงที่บ้านก่อนนะคะ จะบอกอะไรไปก่อนเลิกยุ่งกับเขาได้แล้วค่ะ เขามีแฟนแล้วเขาไม่เหลียวแลเห็ดไม้มึงหรอกค่ะ แล้วมึงน่ะก็คิดว่ามึงดีนักหรอเพราะแต่คนอื่นมันนอก แล้วมึงน่ะไม่ต้องคิดว่ากูจะไปหามึงไม่ได้นะ มึงดูน้ำหน้ามึงซะก่อนเถอะนั่นกับ อีปวกเอ้ย แต่กระเห็ดขึ้นเชื้อรามึงคิดว่ามึงสวยเหรอฮะ ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กยิ้มอีตายหง อย่าคิดว่าน้ำหน้ามึงจะสู้กูได้นะ ถึงมึงจะมีหีมีนมมีอะไรเหมือนผู้หญิงทุกอย่างมึงเป็นผู้หญิงกูก็ยอมรับว่ามึงเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงแล้วน้ำหน้าหีหีอย่างนี้กูบอกไว้เลยนะว่า กูเป็นกระเทยกูยังใจดีกว่ามึงอีกกูจะบอกไว้เลยตรงนี้ แล้วที่มึงมา คอมเมนต์นั่นคอมเมนต์นี่ของบอสมึงเขาไม่ตอบมึงหรอกนะเขารำคาญมึง แล้วกูรู้แล้วมึงชื่ออะไรมึงชื่อนาเดีย ชื่ออย่างมึงเขียนประปาดรู้แล้วมั้งนาเดียมันเข้ากับหนังหน้ามึงหรอก อีดอกเอ้ย กลัวมึงนะ หน้า หีผวา หีสะดุ้ง กากีแล้วมึงโสเพณีตำสอด